น้องเอ้ย โพโต โพใหญ่เนาะ ตะผูผาหมานปลาค้อไหญ่ ใหญ่คักอีหลี เป่าแบบนี้นะ ที่มันเป็นปลาเย็นแล้วได้ นี่ เห็นบ่ ก็โตยังน้อย เห็นบ่ กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคน มื้อนี้บ่าวสอนก็จะได้ออกไปหาใส่เบ็ดนะพี่น้องนะ กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคน มื้อนี้บ่าวสอนก็จะได้ออกไปหาเลาะใส่เบ็ด เพราะว่าปีนี้ยังบ่ทันได้เคยใส่เบ็ดจักเทื่อใดพี่น้องเอ้ย ใส่บ่แม่นว่าบ่เคยดอก เทื่อตั้งแต่ปู้นละ จนลืมแล้วล่ะ เทื่อหนึ่ง ใส่ได้ปลาจักโตวะ สามโตบ่ ปลาเย็นโตหนึ่งสูงๆ พู้นละ แต่ยามนาพู้นละ ยามเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำพู้นละ ในนี้เขาสิมาหาใส่เบ็ด ช่วงนี้หน้าแล้ง สิหาเลาะเบิ่ง เบ็ดกะซื้อมาใหม่ๆ หมาดๆ เลยเด้ มัดมื้อเว็นนี้เลย ข้อยมัดมื้อเว็นนี้ 50 กว่า แบบประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย 51 บ่ หรือ 40 นี่แหละ เดี๋ยวสินับใหม่นะ เหยื่อมันก็คือเอาเขียดนะ เขียดนาแม่ตาน้อยเพิ่น เพิ่นบ่เห็นผมจักหน่อย เขียดนาแม่ตาน้อยเพิ่นหามาแล้วเพิ่นบ่ได้แกง ข้อยเลยตัดตอนๆ ได้ มาหาฮ้อยเบ็ด เบ็ดกับเบ็ด จะว่าเอิ้นเบ็ดไทยบ่ ประมาณนี้แหละ ข้อยกะบ่เคยได้ใช้นะ สิมาใช้ลองเบิ่ง เขาว่าติดดีได้ แต่ว่ามันจะน้อยอยู่นะ เขาจะได้เบอร์ 14 พอดี แต่ว่าฮ้านเขาเจ้าเบิด เบ็ดนี่นะ กับหนึ่ง 40,000 คือฮ้านเขาเจ้านั้นเบิด เบอร์ 14 นะเบิด เหลือแต่เบอร์ 13 มันก็เลยน้อยนะ ในใจก็จะได้เบอร์ 14 แหละ มันสิใหญ่ๆ มันจับง่าย ถืกปูถืกปลาก็ปลดง่าย เบอร์มันใหญ่เด้ อันนี้เบอร์มันน้อยแล้วมันจะกลืนเข้าไปแล้วปลดยากพี่น้องเอ้ย เว้าง่ายๆ เลย ข้อยจะมักแบบว่าเบอร์สิใหญ่ๆ เบ็ดนะ อุ้ย เบ็ดแห้งเลย ดิ้นเด้ นะ ฮ้อยนะ มันจะแบบว่ามันน้อย มันจับยากนะพี่น้องนะ เขียดนาได้ตัดเคิ่งเอา แล้วได้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิมานับเบ็ดนะ ว่ามันสิจักหลาง นี่อยู่ที่ 41 ลาง 35เราใส่เบ็ดพอดีกับ ตะเวนค่ำพอดีนะ กับบรรยากาศตอนค่ำๆไปหน่อย เดี๋ยวมื้อเช้า ไปใส่แล้วมื้อเช้าจะพยายามได้บ่แม่นว่าไปยามคืออยู่ในป่าแล้วอยู่ในป่านี่ ใส่ปลากั้งนี่ใครใส่ปุ๊บ จับกลับมาจะถือเราได้ แต่อันนี้ อยู่ในบ้านบ่คืออยู่ในป่าได้ไปน้อยมันก็แตกต่างในนิดนึงเดี๋ยวจะไปหาเราใส่เบ็ดก่อนเดี๋ยวมันจะค่ำ มาฮอดแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวจะไปหารอบมันก่อน เบ็ดกะน้อยเดียวนึง40เพราะว่า มัดเว้นนี่เมยแล้วก็ยากอ่ะเจ็บมือ เขาจะเอามง50ป่าหรือว่า60พอดีงามเบ็ดนะล่มมาเลยพี่น้องน่าจะเป้าไป นั่นเดียวแล้วจัก ลมพัดเป้าไปมงเดียวมันจักโคมหมดจัก เบิ่งนี่ เพราะว่ามันต้องเป้ามาพี่หมดเลยลมเป้าลงลุมดิ น้ำมันเลิกพี่สาวมันต้อง พัดมาพี่แนะนำนี่นะฝนลมเป่าจะมีนะ เดี๋ยว เอาเลิกจำเด้อลองเบิ่งเนาะ เอาประมาณนี้ได้ไหมเว้ย ถ้าเอาเลิกปัดมันลงไปเกี่ยวไม้ตะลุมไม่ยะพี่น้องเว้ย เอาประมาณนั้นละ เอาเลิก ทิมนี่ก็ยังไหลโฮมอยู่นี่ ยังไหลโฮมอยู่ตัวนานี่เบิดได้ทิมแบบนี้ก็ได้ ก็ทิมเลาะเลาะเลาะเดี๋ยวสิทิมมันก่อน ลมเป่าดีพี่น้องเอ้ย รอดบ่เบ็ดนี่ ว่าไหลโฮมเดียวหุ่นเบิดจะละ ฮะลองเบิ่งพี่น้องเอ้ยคันมีลองคือว่าละมีรู้นะ ว่ามันสิไหลโฮมหรือบ่ไหลโฮมถ้าเบิ่งลุ้นมื้อเช้าเดี๋ยว ค่อยจะมาหาเลาะทิมก่อนพี่น้องเอ้ยว่าตอนนี้มาคำแล้วมื้อเช้ามา เก็บ ตอนนี้หาเลาะใส่ก่อน นกนอนอยู่ตอนไหน น่ะ นก น่ะ นกโคตรน้อยนะไม่มีในยิงนะ หัน มันคำแล้วมันนอนนะไม่มีในยิงมัน ตื่นเช้ามาหายามเพชรกับพี่น้องเย็นเลย ค่อยๆมันเจอ ติดฟังมาแล้วล่ะลมพัดหาฟังมาแล้ว บ่มีตัวตีงแล้วเนาะผู้ผ้า มันเป็นตอนนั้นอยู่บ่ เบ็ดวิตีงข้างล่างเลยพี่น้องเอ้ย คอยทีมลงมุงเราก็อยู่มุงนั้นเบ็ดกะ
อยู่นะ ดังมาอยู่กลางคืน
ตัวเขาขาอยู่
ฮะบ้าวดังนะอยู่หัวไหมดังนะ เอาเริ่มนี่
ไข่ทอดตอนนี้น้ำสิ พอเลย เบิดได้ไปทางไงโอ้ยมัน เพื่อกินมันนะฮะ ปลาวิทื่อ ทื่อบ่ห้าม มันห้องทื่อแล้ว คือพยายามพูดอยู่พยายามมึงก็ ทื่อบ่เพราะว่าอันนี้ก็ดึงได้พี่น้อยเห็นแต่ทรายครับนี่จะอยู่ชื่อทรายนั้น เบ็ดกะ โอ้ทรายเบ็ดพี่ ไม่ใช่ยันลูดเลยพี่น้องแบบนี้นะ ถือก็ยันลูดแบบนี้นะ ถือบ่ ถ้าสมอจะมิงอยู่ เฮ้ยเลยเนี่ย บ่ตัว เกี่ยวนี่พี่น้องบ่ตัวนะฮะ เกี่ยวนี่คักไงรูดแล้วพี่น้องเอ้ย
ลูกเรา
โอ้ยรูดมาห้าม รูดพี่น้องเอ้ยบิว รูดพี่น้องเอ้ย เกี่ยว ร้อนเลยพี่น้องเอ้ยบิวว่าเป็นอัน ปลาหรือเป็นปูกินมันนะร้อนได้
ลงมาค่ะ
อันนี้ก็ร้อน
อ้าวบ้า
โอ้ยเย็นเด้พี่น้องเอ้ยปลาก็ไม่ชื่อ มีชื่อเด้พี่น้องเอ้ย ตัวเย็นเลยพี่น้องเอ้ย เย็นตอนเช้าๆนี่ ยังบ่ได้โตอยู่ปลากะ มีใช้ยันบ่มี มาลุ้นแถวนี้กับ สมอยอยู่ บ่ติงบ่นิ่งเลย แถวนี้นะ มีแต่ห้อยนกกระย่างทั้งหมด มีแต่อันนั้นมันห้อยขี้นกกระย่างขาวทั้งหมด
นกย่างนกย่างบ้าตัวใหญ่อะไร โน้นโน้นโน้นอยู่ได้ว่าเอ้ยจางนี่ได้ ไป
ผู้ว่าไตก่อนล่ะ คือ เฮ้ยโน้นโน้นใช่ไม้ตีงใช่บ่
ไม่ ลงมาได้ป่ะเอ้ย
ฮ่าตัวน้อย เป็ดยามไปได้หลายเติบแล้วพี่โต
หัวขวาเหยียด
นะหามปองนะตัวหน้าเป็นแต่เถื่อไหมนะ
อยากมีหัวคือวะ
ตัวหน้าเป็นแต่เถื่อ อ้าวข้าเพื่อนนี่พัด ซื้อเป็ด ห้องไม้ ไม่ได้มีไปเลยก็ห้องชื่อ ตัวเย็นดีพี่น้อง ตัวนี้เห็นว่าตัวปลาได้พี่น้อง โก้เย็นเด้น้ำเป็นน้ำลึกพี่น้องไอ้สันนี่ ปลาตัวเก่งเลยพี่น้องตัวนี้นะ ตัวนี้เห็นว่าตัวปลาตัวนี้นะไม่รู้ว่าเป็นตัวปลายังไง ห้องบ่ ลางเลียวบ่หรือสองลางห้อง
อ๋อต้อง ถึง
ปลาวะพี่น้องเอ้ย
ตะโกนว่า
จึงเขาโกน ใหญ่แต่พี่น้องเอ้ย โพ โต โพใหญ่เนาะ
ป่าเว้ย
โหใหญ่พี่น้อง โอ้
จับเอาพี่บ่าว บอกกู
โหใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย ทำแข็งดิ
จับกูตบบ่าวเพิ่มจับกูเบะ
แล้วก็ตัวปลาเลยอีบ่าว ปลดอยู่ จักมันปลด ให้มันห้องเลยพี่น้องเอ้ย พอคนใหญ่พี่น้องพอคนใหญ่พี่น้อง
อ๋อ
มันกินนั่นพะ มันกินนะพี่น้องเอ้ย
จับกูตบปลา
ตก มันกินปลาเค็งปลานั่นแหละพี่น้องเคยเบิ่งนี่ จับมึงดูผู้พาจับปลาพู โจมดีๆดู ได้ใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย
หัวป่าเพ้อ
เห็นหลังขี้วับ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 อยู่ยังหลังนะเดี๋ยวลงไปเอา ดูตัวเห็นดิ
บ่าวเอเตอร์เนี่ย
จับโชมด้วยฮันจับโชมปลานะสองมือนะ ตัวใหญ่คักเลย
เราจะรุดแล้ว
รุดเริ่มกินปลาจับโชมสองเบิ้งนะปะเม็ดนั่นจับ
ไอ้นี่
บ่จับไปนี่มือนะ ตะคือผามานปลาเขาใหญ่ ใหญ่คักอะไร
เดี๋ยวบัวบ่าวนี่ด่างกันตอดแล้ว ว้าว
มันกินปลาพี่น้องไอ้จักบูว่ามันเป็นนี่มีปลายังมีในท้องมันนี่
ป่า
โอ้ยใหญ่คักเนาะพี่ ทำเนาะใหญ่คักเลย ลงไปเบื้องหลังนี่พี่น้องเอ้ย หลังนี่ก็ห้องอีกได้ ถือบ่ถือหลังนี่ นี่มาถือได้ ปลาคอใหญ่โอ้มาปลาคอใหญ่ละ ถือว่าลงน้ำก็คุ้มอยู่นาก็คุ้มนะได้ใหญ่จังเลยพี่น้องใหญ่อีหลี
มากู ต้องมากินเปล่ามีตุ่มมีลง
ทำปีแข็งผู้ผาช้ำ นั่นนี่การมีหอบอย่างความใหญ่นะ
เอามาบ้าตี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 กระเป๋า ตีกระเป๋า
เหย้าแล้วพี่น้องเอ้ยมันมีเหย้าโอ้ยปลาคอยนะ
ตึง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  ว้าว ว้าวลูกเอาว้าว
เชลเลอร์
นี่เป็นจะเสื้อนี่เห็นว่ากิ้วคอกมึงไง
แม่นเลย
กิ้วคอกมึงไง
ปลาบ่ก็ เกี่ยวอีกแล้วหลังนี่พี่น้องเอ้ย หลังนะ แถวนี้แต่เก่าอันแต่ก่อนค่อยชื่อได้เคยได้ปลาเย็นได้
อ่ะ ป้ามึงไปท่านั้นนะป้าเอ้ย
ไป
มึงไปเด้อ
ข้ามแม่นละ
กระดองไปบ่ อยู่ตะแคง
ตกทำนี่ค่อยเชื่อแต่เก่าเคยถือ อันนั้นได้ ปลาได้เชื่อจันเจอ มาลุ้นพี่น้องเป่าคักเลยปลาเย็นตัวใหญ่พี่น้องก็ว่าแล้วเป่าเป่าแบบนี้นะ ที่มันนี่ปลาเย็นแล้วได้นี่เห็นบ่
ไปที่
ก็ ตัวมันน้อยเห็นบ่ กันเป่าเป่าแล้วลุ้นแล้วนะปลาเย็นถือมันน่าขึ้นได้เลย แล้วนี่ ตัวใหญ่อยู่เลย ปัด ปลดเบ็ดได้หรือบ่แล้วบัดนี้นี่
ปกได้จิบ่
หกขนาดนี้ละเกี่ยวเขาเดียวมาแล้วนะ พันเดียวแล้วกับสายเบ็ดนี่แก
อีตัวใหญ่ตำเนาะตัวใหญ่ บ้าเอาไม่เท่บ้า
ปลาตัวเย็นเลยพี่น้อยฮะลงน้อยเดียวได้นี่
จ้าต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 า
ฮึถือแล้วผู้หา แม่นบ่ผู้หาถือบ่ มันขาดได้สายเป็ดขาดได้พี่มันห้องอยู่พี่นี่ห้องอยู่พี่เกี่ยวมาเกี่ยวมา เกี่ยวนะมา โอเคป้อมเป็ดเข้ามา ห้องอยู่แถวนี้ ผู้ไม้ผู้หำเบอร์ห้อง ดึงคอยดึง ลุ้นดู ห้องก็ลูดพี่น้อยนะ ลูดแล้วห้องเกี่ยวคักงาน ลูดแล้ว
อะไร ว่าภายน้อยดิ
บ่มี
เอ้าไหมนี่
<laughs> ไอ้แม่หำ มันถือว่าหำ
ว่าเจ้าก็ลงนี่เจ้าก็นี่อีก
เบิ่ง
ไม่ตุ้ยเอา
เบิ่งคือป้อมตีเจ้าลมพัดสิจับพี่น้อยลองเบิ่งกันเด้อ เลิกได้น้ำก็ได้ขี้งอลงมันเย็น เอาก็ให้ลมเป่าสิหำเอ้ย
ต่ออย่าทิ่มได้ไหมอะไร เอาลง
ลมเป่าสิพี่น้องเอ้ยคือว่ามันถือเลย เป็ดชาติได้ดึงไว้เนี่ย เอา ผู้พากะ ยานไม่หันหลังนะ หลังนี่ดึงเข้ามาแคมละ ลาดลงกันได้ สายเอาแคม ห้องพี่น้องเอ้ยลุ้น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 พี่
เอา
เสื้อป่านะ นั่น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 ปลาดุกคำเอ้ย
ยังไงเพื่อ
ลุกหน่อยเดี๋ยวอย่าดึงให้มันขาดได้เบ็ด
เอาขึ้นมา โอ้ตัวใหญ่เนาะ
ตัวใหญ่
โอ้ตัวปลาดุกแม็กโบ
เมื่อปลามีแนวปลาคอชาบมันนะพี่น้องเคยเห็นบ่เจ้าเบิ่งดู เดี๋ยวคอยจะให้เบิ่งนี่ แต่ปลาคอใหญ่บีช้ำตัวนี้นะมันกินยังได้เนี่ยนี่ อีเมนเนาะ แม่นนะปลาคอชอบมันรูนมันเห็นบ่
หักแงงมัน
คอชอบนั่นแค่มันนะข้างมันนะรูนหมด
มาบ้า
ห้องเราเอาไหมปลดเอา เฮ้ย คือกว่าเฮาป่าทื่อจังเนาะ ทื่อละ คอยดึงขึ้นมาเด้อ ตัวโน้นโน้นละผู้พาลงไปเอา เฮ้อลุกขึ้นมาเมื่อนั้น
ปลาดุกปลาดุก
จักโต
ของตัว
หางโตเงาพุ่นจับเงาพุ่นลุมเงาพุ่น ลุกขึ้นมา ตัวเดียว
หนึ่งครับ เอาสองตัวได้
ตัวเดียวว่าถือช่องล่าง
เอานั่นนี่ก็มี
อ้าวนั่นนี่ก็มีเนาะฮะ ปลาตัวเดียว
คือสองดา
คือเบ็ดสองล่างพี่น้อง เนาะสร้างเป็นทางไปแถวลาบานี้สายเบ็ดจน
เกี่ยวดิ
นั่นเบิดฟุยเบิด ไป ยังอีกพวก
เยอะ
น่ะล้างแล้วก็หามเอ้ยเพิ่งแม่นบ่น่ะนุ่นๆๆอยู่แม่นบ่ คือดึงรูดอยู่หำ ฮะฮีโร่เอาน้ำตื้นๆอยู่แล้ว เห็นบ่ดึงบ่ ใช่มั้ย
ลงเป่า
เบ็ดห้องพี่น้องเอ้ย ถือว่า
เป่า
ลกปุ๊ลกก็ปุ๊ลกเงาปุ๊ยามันก่อนนี่นะ ลกเงาเบ็ดปุ๊
โอ้โห โอ้ตัว
เอาขึ้นมา เอาขึ้นมามันห้องบ่ อย่ามีห้องเลย อย่าดึงผู้ปลดผู้ ถืออีลาพี่น้องเอ้ยผู้พามาอีลาตัวที่สามปลาดุก นี่
โอ้โหเบิ่งได้เปล่า
เกี่ยว เฮา ยังเลยหลังสุดท้ายบัดนี้พี่น้องเอ้ยลงไปยามก่อน ผู้ผามันกูเบ็ดท่า เย็นอะไรพี่น้อง
ว่าอันนี้ก็ว่าปลาท่าไม่ได้
ปลาซาบอี บ่ถือเลยพี่น้องเอ้ยคอยได้ ถือว่าประมาณคือผู้ผา
ปลาท่าไม่กินไม่ได้
ปลาดุกแล้วนะ
กินได้สิพี่เหรอ
ปลาคอใหญ่และซาบมันนะ เจอปลาซาบนะครับ
นี่ข้างนี่
แม่นเห่ามันถือเองมันนั่นนะ เบ็ดกะเบิดพี่น้อยเมื่อเบิ่งตะเฮินน้ำ ประทันนับเลยเบ็ดค่อยกะถือว่า ตามที่ไล่เห็นประมาณ5ตัวปลาดุก3ปลาเยี่ยนตัวหนึ่งปลาคอตัวหนึ่งพี่น้อย ผู้ฟ้าเอานาก็คุ้ม เพราะมันได้ตัวใหญ่พี่น้อง คันว่ามันได้ตัวน้อยนะมันบ่คุ้มพี่น้องมันหนาว มีถือว่าคุ้มแหละพี่น้อง ใหญ่คักอะลี
บักตัวน้อยเบิ้งแล้วแบตนะพร้าวเอามาเบิ้งแม่
สมมติว่าเธอทิมไม่ได้
พอรถ มาพี่ ไปล้างไอ้พ่อทอดรถ เอา
นี่ปลาคอใหญ่
ที่ใจ
นี่
โอ้
นี่
จะได้เงินไหม
ว้าว กูได้ตัวใหญ่อีกรอนี่ห้าม
เยอะ
คนมันมานเนาะฮะ
คนมา เห็นบ่
โตคนประมาณใช่
ขึ้นไหมแล้วนี่นะเนาะ
มาเห็นบ่
ถือที่เซยนะแม่นลิฟต์มาด้วยนะ
มันไม่รีบ
บ่ได้ มันก็มีห้องอีกเว้ยมาเห็นมันลายจะขี้อยู่ทั้งกู เปิดตัวพี่น้องเอ้ย นี่คักเลยได้ โอ้ ซัมบีแข็งค่อยนี่ ปลาดุกก็ได้3โตปลาเอียนอีได้ตัวหนึ่ง
เยี่ยม
ผู้พากระตาน้อยและหมักปลาเย็นปลาดุกเฮือในเงิน2โตอันนี้ก็เฮ็ดเหลือแล้วแต่แล้วแบ่งกันในเงินอีกนี่ก็พี่น้องเอ้ย ขันเขาสิเฮ็ดส้มแล้วแต่แล้วเขาสิแกงก็ได้ก็สิแบ่งกันในเงินอีกอันนี้เฮือในเงิน2โตค่อยก็เอา2โตตัวน้อย ปั่นคนละครึ่งเลย
คนละครึ่ง มันจะเป็นสองโต๊ะ
ไหนพี่ยังโต
เขาได้พวกนั้นนอนเลยได้เนาะ
อันนี้ เฮือในเงิน ค่อยก็เอา2ไปหน่อย3ทั้งอยู่ในท้องนี่ตัวนี้กับนั้นแล้วกับ แบ่งกันในเงินอีก กันเขาสิแกงหรือเขาสิต้มก็เขาสิ
จานอยู่ในท้อง
ไทยน้อยนะไม่ซื้อหรอ
ต้มก็ บ่ อันเขาต้มมานะกินข้าวเช้ากับพี่น้องเอ้ย ตอนนั้นเดี๋ยวมันสิสายทำไมนี่
มันของพิษนั่นหรอ
ยี่
เอาไปดูกันมันดอก
ดอกมันตายแล้ว ต้มปลาเย็นกินข้าวเช้าพี่น้องเอ้ย ของผู้พาตาน้อยมักแหละนี่นะ ก็คิดว่ามงนั้นนะกะได้อยู่2หรือ3เชือปีก่อนๆนะ มือนี้บ่ถือ อยู่หันนะ
ตัวเอาตัวหนึ่งล่ะ
คุณ หันโทรศัพท์มาแม่นเนาะยังโทรศัพท์ตกหลุดมือละ รออันต้มปลาเย็นไม่รอแล้วพี่น้องเอ้ย กินก่อนละ โคกบแม่ตาน้อยได้ มาปันข้าวเช้าไป หิวละ8 โมงกว่าละ ชอบวิวมันก็ได้
เออ
หนาวบรรยากาศเป็นวัด
เงินตัวใหญ่มาเบี้ยวเงินวาว
บ่จักอะ
อ่า
ฟังอีบ้า
เห็นบ่ครับแม่นตารางนะ
นั่ง
เปื่อยแล้วพี่น้องไหวเลย เราจะน้อยพี่น้องเลย เป็นวัดน้อยนึงได้เพราะว่าอากาศมัน เย็นๆไปลงน้ำตอนเช้าอีก จับมาเลยนะนี่ลงมือเอา ขอลงมือจับ สุกแล้วพี่น้องปลา หาค่อยจะกินอิ่มมาได้ ต้มปลาเย็นปลาดุกกับปนเดียวไปปลาคอใหญ่จะท่านต้มแล้วแต่เขาเพราะว่าค่อยก็ไปเวะมีเวะทางไปนี่ละ ไข่บ่กำลังเอาไข่ปลาเนาะ แล้วจะเป็นอันนะ หลังจากไปสอนข้าวกินน้ำยาพี่น้องเลยขาที่มาหา นะก่อนไปนี่หาเก็บอันเคิร์มไปเวะไปนั่นก่อน เอาสำหรับคลิปนี้ก็บสอนก็จะได้ขอจบคลิปเพียงนี้เลยได้คลิปหน้าพี่น้องพบกันใหม่หรือว่าเดี๋ยวหน้าพุ่นละ